สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยในเรื่องของสิทธิสวัสดิการของผู้สูงอายุที่รัฐเขาจัดให้นะครับ ท่านผู้สูงอายุทราบไหมครับว่านอกจากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่ท่านได้รับอยู่แล้วเนี่ยท่านยังมีสิทธิอื่นๆนะครับที่ตามกฎหมายแล้วผู้สูงอายุมีสิทธิ์จะได้รับนะครับซึ่งผมได้รวบรวมเอามาไว้ในคลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีเรื่องอะไรอีกบ้างนอกเหนือจากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุซึ่งในรายละเอียดนะครับคุณผู้ชม ผมได้จัดทำคลิปในแต่ละเรื่องนะครับในแต่ละสวัสดิการที่ผู้สูงอายุจะได้รับเนี่ยแยกเอาไว้แล้วนะครับแต่ในคลิปนี้เนี่ย นำมารวบรวมเอาไว้พูดคุยในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับเพื่อที่ท่านผู้สูงอายุบางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับแล้วก็อาจจะเสียสิทธิ์เหล่านี้ไปเพราะฉะนั้นเรามาพูดคุยมาทบทวนสิทธิของผู้สูงอายุกันนะครับท่านผู้สูงอายุตามกฎหมายนั้นนะครับก็คือผู้ที่อายุหกสิบปีขึ้นไปนะครับ สำหรับสิทธิสวัสดิการแรกที่เรารู้จักกันนะครับที่เรารู้จักกันส่วนมากเลยนะครับก็คือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับซึ่งเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุปัจจุบันที่ท่านรับอยู่นะครับเขาก็ยังเป็นแบบระบบขั้นบันไดอยู่นะครับยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับคุณผู้ชมก็คือ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีหกร้อยบาทต่อเดือน เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีเจ็ดร้อยบาทต่อเดือน แปดสิบถึงแปดสิบเก้า แปดร้อยบาทต่อเดือน เก้าสิบ ปีขึ้นไป หนึ่งพัน บาทต่อเดือนตรงนี้ยังเป็นอัตราเดิมอยู่นะครับยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ทีนี้ต่อมาเนี่ย ในสิทธิสวัสดิการในเรื่องที่สองก็คือเบี้ยความพิการเดือนละแปดร้อยบาท ตรงนี้คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าผู้สูงอายุนะครับวันนี้ถ้าท่านเป็นผู้พิการด้วยท่านได้รับเงินเบี้ยความพิการด้วยนะครับ ก็หมายความว่าวันนี้ผู้สูงอายุรับเบี้ยยังชีพอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นในขั้นไหนก็ตามหกร้อยถึง หนึ่งพัน เนี่ยแล้วถ้าวันหนึ่งท่านเป็นผู้ป่วยติดเตียงหรือพิการประเภทใดก็ตามนะครับแล้วเรา พาไปพบแพทย์แพทย์วินิจฉัยว่าเราเป็นคนพิการเราก็นำเอาใบรับรองตรงนั้นนะครับไปทำบัตรผู้พิการโดยทำผ่านอบต.หรือเทศบาลนะครับแล้วก็หรือจะไปยื่นด้วยตนเองที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดก็ได้นะครับตรงนี้เมื่อเราได้รับบัตรผู้พิการแล้วเราก็มาลงทะเบียนรับเบี้ยความพิการที่อบต.เทศบาล สำนักงานเขตหรือที่เมืองพัทยาที่เราอาศัยอยู่ก็ได้นะครับท่านก็จะได้รับอีกเดือนละแปดร้อยรวมกับเบี้ยยังชีพนะครับเป็นสวัสดิการที่สองที่เราจะได้รับนะครับและมากไปกว่านั้นนะครับคุณผู้ชม ถ้าท่านผู้สูงอายุเป็นคนพิการ แล้วปรากฏว่าเป็นผู้ที่มีสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐด้วยเนี่ยเขาจะเพิ่มเบี้ยความพิการให้อีกเดือนละสองร้อยเพราะฉะนั้นผู้สูงอายุที่รับเบี้ยยังชีพอยู่แล้วนะครับเป็นคนพิการด้วยได้รับอีกแปดร้อยแล้วก็มีสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐด้วยจะได้รับเพิ่มอีกเดือนละสองร้อยก็เป็น หนึ่งพัน บาทต่อเดือนตรงนี้ในเรื่องที่สองที่เราจะได้รับนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้สูงอายุทราบ ถ้าถ้าเรามีญาติเป็นผู้สูงอายุนะครับที่พิการเป็นผู้ป่วยติดเตียงหรือพิการในเรื่องอื่นๆก็ตามเนี่ยเราพาไปทำบัตรคนพิการจะได้รับอีกเดือนละแปดร้อยนะครับถ้ามีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐด้วยก็จะเป็นเดือนละ หนึ่งพัน บวกกับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ ต่อมาในเรื่องที่สามเป็นสิทธิ์ของผู้สูงอายุที่จะได้รับนะครับก็คือถ้าผู้ท่านผู้สูงอายุเนี่ยเป็นพนักงานบริษัทแล้ว เป็นผู้ที่มีสิทธิ์ ก็คือเป็นผู้ประกันตนนะครับเป็นผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบสามเนี่ยนะครับแล้วท่านทำงานไปจนอายุห้าสิบห้าปีนะครับท่านก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับ เงินบำนาญชราภาพจาก กองทุนประกันสังคมด้วยนะครับซึ่งตรงนี้จะได้เท่าไหร่อย่างไรก็เป็นไปตามอัตราส่วนตามที่เราระยะเวลาในการทำงานอัตราฐานเงินเดือนของเรานะครับตรงนี้เขามีฐานในการคำนวณนะครับเช่น ผู้สูงอายุอาจจะได้รับบำนาญชราภาพเดือนละ สามพัน บาทหรือ สี่พัน บาท ตรงนี้นะครับหลายคนเข้าใจว่าเมื่อได้รับบำนาญชราภาพประกันสังคมแล้วเนี่ยจะไม่มีสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ตรงนี้ขอบอกไว้ตรงนี้ชัดเจนเลยนะครับว่าระเบียบกฎหมายไม่ห้ามนะครับท่าน ได้รับบำนาญชราภาพเมื่ออายุครบห้าสิบห้าปี นะครับเช่นได้รับเดือนละ สามพัน บาทจากกองทุนประกันสังคมเนี่ยเมื่อท่านอายุครบหกสิบปีท่านยังสามารถไปลงทะเบียนนะครับไปลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่อบต.หรือเทศบาลหรือกรุงเทพมหานครหรือเมืองพัทยาท่านก็จะได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอีกนะครับและถ้าท่านเป็นผู้พิการด้วยก็ยังได้รับเบี้ยความพิการอีกและถ้าเป็นผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐก็ได้เพิ่มอีกเดือนละสองร้อยบาทเพราะฉะนั้นได้หมดเลยนะครับในสามข้อที่พูดถึงในสามข้อแรกนี้นะครับต่อมา ต่อมานะครับสิทธิสวัสดิการที่สี่ที่ผู้สูงอายุจะต้องรู้นะครับก็คือเรื่องของสิทธิในการขอรับเงินในการซ่อมแซมที่อยู่อาศัย นะครับ ซึ่งเขาจะให้สูงสุดนะครับถึง สี่หมื่น บาทนะครับไม่เกินหลังละ สี่หมื่น บาทในการไป ซ่อมแซมไป ปรับสภาพที่อยู่อาศัยให้กับผู้สูงอายุ โดยผู้สูงอายุจะต้องเป็นผู้ที่มีฐานะยากจนรายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพไม่ได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานของรัฐหรือได้รับแต่ว่าไม่เพียงพอนะครับแล้วก็มีที่อยู่อาศัยที่ไม่มั่นคงไม่เหมาะสมไม่ปลอดภัยในการดำรงชีวิตของผู้สูงอายุนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับผู้สูงอายุ มีสิทธิ์ได้รับสูงสุดถึง สี่หมื่น บาทเอกสารที่ใช้ก็เพียงบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านหนังสือยินยอมให้ปรับปรุงบ้านที่เราอยู่อาศัยนะครับถ้าเราอยู่ต่างจังหวัดนะครับยื่นที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนะครับหรือยื่นผ่านองค์การบริหารส่วนตำบลเทศบาลหรือเมืองพัทยาก็ได้นะครับตรงนี้คุณผู้ชมลองสอบถามอบต.หรือเทศบาลที่ ที่ทะเบียนบ้านของเราอยู่ตรงนั้นนะครับถ้าเราเป็นผู้สูงอายุที่เข้าหลักเกณฑ์ตรงนี้มีฐานะยากจนที่อยู่อาศัยไม่มั่นคงไม่แข็งแรงและได้รับความเดือดร้อนในการดำรงชีพนะครับ ต่อมาตัวที่ห้านะครับก็คือเงินสงเคราะห์ เงินสงเคราะห์การจัดการงานศพตามประเพณี สามพัน บาทนะครับท่านผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์จะได้รับตรงนี้นะครับก็คือท่านจะต้อง เป็นผู้สูงอายุที่เสียชีวิตอายุเกินหกสิบปีบริบูรณ์ขึ้นไปมีสัญชาติไทยนะครับและถ้าเป็นผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือมีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยไม่ต้องมีผู้รับรองเลยนะครับแต่ถ้า ท่านเป็นผู้ยากจนคุณสมบัติเหมือนกับผู้ที่มี บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเลยนะครับก็คือยากจนแต่ว่ายังไม่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยก็ให้มีผู้รับรองอาจจะเป็น กำนันผู้ใหญ่บ้านนายกเทศมนตรีนายกอบต.นายกเมืองพัทยาก็ได้นะครับตรงนี้ท่านสามารถติดต่อขอรับนะครับผ่าน องค์การบริหารส่วนตำบลเทศบาลเมืองพัทยาก็ได้นะครับนี่คือสิทธิในข้อที่ห้าในเรื่องของเงินสงเคราะห์การจัดการงานศพตามประเพณีนะครับซึ่งเป็นไปตามประกาศกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในเรื่องของการสนับสนุนการสงเคราะห์ในการจัดการงานศพตามประเพณีนะครับตรงนี้คุณผู้ชมสอบถาม ข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับโดยการยื่นเนี่ยจะต้องยื่นคำขอภายในกำหนดหกเดือนนับตั้งแต่วันที่ออกใบมรณบัตรให้กับผู้สูงอายุที่เสียชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในสิทธิสวัสดิการทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นสิทธิที่ผู้สูงอายุมีสิทธิ์จะได้รับนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่ทราบเนี่ยเราก็อาจจะเสียสิทธิ์เหล่านี้ไปนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทราบแล้วคุณผู้ชมลองติดต่อสอบถามข้อมูลแล้วก็ยื่นเรื่องขอรับเงินตามสิทธิที่เราควรจะได้รับนะครับ